รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขณะที่บางคนเฝ้ามองออกไปนอกโลก ตั้งคำถามถึงการคุกคามของสิ่งมีชีวิตจากดาวอื่น คนอีกกลุ่มก็เฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตเล็กๆบนดาวโลกที่มีวิวัฒนาการอันตรายไปไกลเกินจินตนาการ เพราะในทุกรอบของการหมุนของโลก ทุกการเปลี่ยนผ่านของกลางวันและกลางคืน และในทุกจังหวะการหายใจของเรา สิ่งมีชีวิตสองสายพันธุ์ยังคงกำลังดำเนินสงครามไร้สรรพเสียงที่ยาวนานเท่าการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มหากาพย์การต่อสู้ของคนกับไวรัส เพราะมนุษย์ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เรามีจุลินทรีย์เป็นล้านล้านตัว ทั้งชนิดที่ดีและไม่ดี แทรกอยู่ในทุกอณูของร่างกาย เรียกว่ามากกว่าจำนวนประชากรทั้งโลกรวมกันซะอีก ไวรัสคือจุลินทรีย์ขนาดเล็ก เมื่อพวกมันเข้าไปอาศัยอยู่ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ มนุษย์ หรือแม้กระทั่งแบคทีเรีย ไวรัสจะทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้น นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบมาตลอดว่า ไวรัสอุบัติขึ้นมาบนโลกตั้งแต่เมื่อไหร่
สิ่งมีชีวิตพวกที่ตัวเล็กเนี่ยมันจะมีโครงสร้างและส่วนประกอบที่ ที่น้อยที่สุดนะคะ ยิ่งน้อยเนี่ยมันจะอยู่ได้นาน มันเกิดก่อนมนุษย์ มันจะรู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีอะไร พวกนี้มันจะใช้ สิ่งที่เรามีนี่แหละเพื่อ การเพิ่มจำนวนหรือการคงอยู่ของเขา เขาจะรู้ว่าเรามีภูมิคุ้มกันอะไรที่จะต้านเขา เขาจะกดเรา ไวรัสทุกตัวเนี่ยค่ะมีกลไกที่จะหลบภูมิคุ้มกันของ host เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ได้ เราคงจะสูญพันธุ์ก่อน แล้วก็สิ่งตัวเล็กเนี่ยอาจจะอยู่ อยู่ในขณะที่มนุษย์อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว
ไวรัสดูเหมือนจะก้าวนำเราหนึ่งก้าวเสมอ
ที่ล้างโลก คือประชากรโลกตายเยอะก็คือไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่ Spanish flu นะฮะ ไข้หวัดใหญ่ตอนแรก Spanish flu เนี่ยตายกันเป็นล้านๆนะคะ แล้วก็ มาเป็น ฮ่องกง flu นะคะ Russian flu นะ แล้วก็เป็น flu ต่างๆอย่างด้านไข้หวัดนกเมื่อเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มีไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า อะไรเนี่ย ถ้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะตายเร็วมาก เพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันพื้นฐานอยู่
ระบบภูมิคุ้มกันคือมรดกล้ำค่าของมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษรุ่นแล้วรุ่นเล่า เมื่อสารแปลกปลอมหรือเชื้อโรครุกล้ำเข้ามา ร่างกายจะสร้างแอนติบอดีหรือสารภูมิต้านทานขึ้นเองเพื่อจัดการกับเชื้อโรคเหล่านั้น และมนุษย์ยังพัฒนาอาวุธอีกหลายรูปแบบเพื่อสู้กับไวรัส วัคซีนคือเชื้อโรคที่ถูกทำให้ไม่เป็นอันตรายฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีขึ้น ซึ่งอาจใช้เวลาหลายวัน เซรุ่มก็คือแอนติบอดีที่ผลิตจากสัตว์ พร้อมทำงานได้ทันทีเมื่อฉีดเข้าไป แต่ก็อาจเกิดผลข้างเคียงกับมนุษย์ได้ แม้กระทั่งยาต้านไวรัส ซึ่งเป็นวิวัฒนาการการรักษาที่ทันสมัย ผู้ป่วยบางคนก็ยังเกิดอาการดื้อยาได้เช่นกัน นี่จึงเป็นโจทย์ข้อใหญ่ที่นักวิจัยและแพทย์พยายามจะก้าวข้ามเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการรักษาให้สูงขึ้น โรคติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีกำลังเผชิญปัญหานี้เช่นกัน
คนในโลกนี้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนค่ะ และมีเคสใหม่ปีติดใหม่เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนต่อปี สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกติดเชื้อนี้ เยอะทีเดียว เยอะค่ะ เท่าที่เห็นเนี่ย โอ้ ใกล้ตัวเรามีเยอะเลยค่ะ ที่ติดตับอักเสบซี คือติด จากเลือดสู่เลือด หรือติดโดยมีเพศสัมพันธ์ หรือจากแม่สู่ลูก แต่ติดไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ แต่มันจะอยู่ข้างใน ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเข้าไปเรื่อยๆ มันเผยตัวออกมามันแรงแล้ว มัน มัน มันไม่ไหวแล้วค่ะ มันรักษาไม่ได้แล้ว เซลล์ของตับเนี่ยจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ หรือไม่ก็ตับมีการอักเสบจนกระทั่งเป็นตับแข็ง และทำให้เกิดตับวาย แล้วก็ในที่สุดก็เสียชีวิตค่ะ
ไวรัสตับอักเสบซีสามารถใช้ยารักษาให้หายขาดได้ก็จริง แต่ไม่ใช่กับผู้ป่วยทุกคน
มันเป็นพิษมาก คนที่มีปัญหาเลือดเนี่ยกินไม่ได้เพราะมันทำให้เลือดจาง เลือดจางอย่างมาก ปวดเมื่อยแล้วมีอาการทางสมองด้วย งั้นคนส่วนใหญ่ก็จะทนไม่ไหวที่จะรับยาพวกนี้ไป ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด สัปดาห์นะคะ พอเลิกเนี่ยไวรัสก็ดื้อยาเลย
ทำอย่างไรเราถึงจะรับมือกับโรคที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนี้ได้ โดยไม่ต้องทิ้งให้ผู้ป่วยกว่าครึ่งหนึ่ง ต้องทนอยู่กับโรคแบบไร้หนทางรักษา
อันนี้เป็นสาเหตุที่เราเสนอโครงการให้ ขอทุนสนับสนุนจากสกวนะคะ มาเพื่อหาสิ่งที่เราเรียกว่าแอนติบอดีสำหรับรักษาโรค ตับอักเสบซีนะคะ
นี่จึงเป็นอีกครั้งที่มนุษย์ประกาศศึกกับศัตรูตลอดกาลอย่างไวรัส แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหล่าฮีโร่ในหนังที่มีพลังพิเศษเหนือใคร พวกเขามีเพียงเครื่องมือที่ชื่อการวิจัยในการลงสนามต่อสู้กับไวรัส โดยมีเดิมพันคือชีวิตและความอยู่รอดของมนุษย์
อาจารย์เนี่ยเรียนมาทางวิทยาภูมิคุ้มกัน แล้วก็เน้นหนักมาทาง เทคโนโลยีในการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อรักษาโรคหรือเพื่อ วัคซีนเพื่อป้องกันโรคนะคะ เราก็เคยทำงานวิจัยเกี่ยวกับ สร้างแอนติบอดีมาเยอะนะคะ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันเพ็ญชัยคำภา จากภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล คือเจ้าของผลงานที่ปรากฏในวารสารวิชาการระดับนานาชาติมากกว่า สองร้อย เรื่อง รวมถึงสิทธิบัตรและทรัพย์สินทางปัญญาอื่นๆ อีกหลายสิบชิ้น ซึ่งยืนยันได้เป็นอย่างดีถึงชื่อเสียง ความสามารถ การเป็นที่ยอมรับ และความไม่ธรรมดาของนักวิจัยท่านนี้
ถ้า เรามองในระดับของอ่า international หรือระดับโลกเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าต่างประเทศเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นคนไทย แค่เขาอ่านชื่อว่าไทยแลนด์หรือเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียเขาก็จะแบบเขี่ยทิ้งแล้ว แต่สำหรับอาจารย์ไม่ใช่ครับ มีหลาย ๆ งานประชุมหลาย ๆ journal ที่ต้องเชิญอาจารย์ไปตีพิมพ์ หรือเชิญอาจารย์ไปประชุม ทุกคนรู้จากอาจารย์วันเพ็ญหมดในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ระดับต้น ๆ ของประเทศ
อันนี้คือเซลล์ที่เห็น
น้ำเสียงที่บอกเล่าจากลูกศิษย์แฝงไว้ด้วยความภูมิใจในตัวอาจารย์ของเขาอย่างชัดเจน
แอนติบอดีตัวไหนดีที่สุดอะไร
ถ้าขึ้นชื่อว่าวันเพ็ญแล้วอะพูดตามภาษาชาวบ้านถ้าเป็นเหมือนเหมือนเป็นชมพู่ไปเดินในพรมแดงอย่างเงี้ยครับ
ผลงานหลายชิ้นนำไปใช้จริงอย่างกว้างขวางในการรักษาผู้ป่วยและวินิจฉัยโรค ด้วยเทคนิคการพัฒนาแอนติบอดีที่ล้ำหน้า
เรื่องทำงานเนี่ยก็คือเป็นที่สุดเลยครับเพราะอาจารย์เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็ทำงานทุกอย่างต้องเอ่อคือออกมาได้แบบคุณภาพดีอะไรเงี้ยครับ
คือในประเทศนี้ไม่มีรางวัลไหนที่อาจารย์ไม่ได้อะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลอิสริยาภรณ์ต่างๆ อาจารย์ได้มาหมดแล้ว คือเหลืออย่างเดียวแล้วคือรางวัลโนเบลที่อาจารย์ยังไม่ได้ครับ
ความสำเร็จทั้งหมดนี้คงไม่ได้เกิดจากประสบการณ์ในการคลุกคลีอยู่กับงานวิจัยมาเกือบ ห้าสิบ ปีเพียงอย่างเดียว ความตั้งใจจริงและการเห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำคือหัวใจสำคัญ
งานแรกที่เราทำเนี่ยก็คือการวินิจฉัยแยกโรคมะเร็งตับกับฝีในตับเนี่ยมันชัดเจนมากว่า งานวิจัยมันมีประโยชน์มันทำให้อาจารย์รู้สึกว่าการที่เราทำอะไรแล้วมีประโยชน์ต่อคนไข้เนี่ยมันสำคัญอาจารย์ก็เลยต้องไปเรียนต่างประเทศแล้วก็เรียนวิทยาภูมิคุ้มกันต้องอดทนแล้วก็ต้องมุ่งมั่นมากเพราะว่าเราเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลเนี่ยการสอบชิงทุนรัฐบาลได้แล้วไปเนี่ยมันโก้มากเลยตอนที่จะไปขึ้นขึ้นเครื่องบินเนี่ยแต่พอลงที่ต่างประเทศเนี่ยเราเป็นวัตถุเล็กๆในโลกอะ
ในตอนนั้น อาจารย์ได้ผ่านประสบการณ์ในการศึกษาวิทยาภูมิคุ้มกันอย่างจริงจัง และยังได้เรียนกับอาจารย์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอเล็กซานเดอร์เฟลมิง ผู้ค้นพบยาปฏิชีวนะคนแรกของโลก และได้รับรางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ด้วย
ท่านเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็ช่างสงสัยอะสิ่งใดที่ไม่เป็นไปตามที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นเนี่ยเราต้องคิดว่าทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นอาจารย์ว่านักวิจัยต้องเป็นคนช่างสังเกตและรอบคอบ
อาจารย์จึงนำทั้งความรู้และคุณสมบัตินักวิจัยที่ดีติดตัวกลับมาด้วยนับแต่นั้น ผลงานวิจัยของอาจารย์วันเพ็ญที่ประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือการผลิตแอนติบอดีสำหรับรักษาโรคติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ซี และการสร้าง phage library ที่ display minibody หรือ nanobody ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติมากกว่า ยี่สิบ รางวัลได้ยื่นจดสิทธิบัตร
ค่ะ เน้นดีใจมากที่ได้รับ
รวมถึงได้นำเสนอผลงานและตีพิมพ์งานวิจัยในระดับโลก
โล่วันนี้นะคะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โจทย์ที่อาจารย์ต้องแก้ในงานวิจัยชิ้นนี้ค่อนข้างซับซ้อนทีเดียว เมื่อยาที่ใช้อยู่ทำให้เกิดการดื้อยารุนแรง ส่วนแอนติบอดีทั่วไปที่จะนำมาใช้รักษาแทน ก็มีขนาดใหญ่เกินไป และแอนติบอดีจากสัตว์ยังคงเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับร่างกายมนุษย์
ยาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีออกฤทธิ์ที่ตำแหน่งเดียวนะคะ แต่แอนติบอดีเนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างโมเลกุลแล้วเนี่ยเวลาเขาจับกับโปรตีนของไวรัสที่เป็นเป้าหมายเนี่ยเขาจะใช้หลายส่วนจับ มันทำให้ไวรัสเนี่ย จะไม่สามารถผันแปรโปรตีนของมันเพื่อหลีกหรือหลบจาก แอนติบอดีได้
คำตอบของโจทย์ข้อแรกก็คือการใช้แอนติบอดีแทนยา ซึ่งเข้าจับไวรัสได้อยู่หมัดมากกว่า ต่อมาก็คือการหาหนทางที่จะใช้แอนติบอดีจากมนุษย์
เราสามารถผลิตจากยีนของมนุษย์ได้ ก็จะไม่เป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเรา แล้วก็จะไม่เป็นพิษกับร่างกายค่ะ
แต่นั่นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด นักวิจัยไม่สามารถใช้ร่างกายของใครสักคนเพื่อเป็นโรงงานผลิตแอนติบอดีปริมาณมหาศาล
ทำให้เราสนใจที่คิดถึงเทคโนโลยีทันสมัยที่จะจำลองภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์ออกมาอยู่ในหลอดทดลองเพื่อที่เราจะได้สามารถทำแอนติบอดีในหลอดทดลองได้อะค่ะ
นักวิจัยจะฝากยีนภูมิคุ้มกันเหล่านี้ไว้ในไวรัสที่อาศัยอยู่ในแบคทีเรีย หรือที่เรียกว่าฟาจ ช่วยให้สามารถเพิ่มจำนวนยีนภูมิคุ้มกันนี้ได้อย่างไม่จำกัดในชั่วข้ามคืน
แต่นี่เป็นสิ่งภูมิคุ้มกันพร้อมใช้ก็คือทำในหลอดแล้วก็เก็บไว้ ถ้าเราติดเชื้อปุ๊บก็ฉีดให้เลย
คลังแอนติบอดีแบบพร้อมใช้ที่อาจารย์คิดค้นขึ้น ยังเป็นเครื่องมือทางชีววิทยาที่เป็นความหวังในการรักษาอีกหลายๆโรค
เช่น ขอไปสำหรับ ทำแอนติบอดีที่จะเข้าไปบล็อก ยีนบางตัวของเซลล์มะเร็งค่ะ
แต่ข้อจำกัดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของแอนติบอดีก็คือขนาดที่ใหญ่เกินกว่าจะเข้าไปในเซลล์ตับได้
เอ่อเราทำภูมิคุ้มกันแบบนี้เนี่ย ให้เป็นแอนติบอดีตัวเล็กที่เราเรียกว่าแอนติบอดีสายเดี่ยว คือแอนติบอดีปกติเนี่ยมันเป็นสายคู่ หมายความว่ามีสองขาในการจับ แต่เราให้เหลือขาเดียวเพราะจะได้เป็นตัวเล็ก แล้วเราก็มีเทคโนโลยีที่ทำให้มันเข้าเซลล์ได้ เพื่อที่ว่าเราจะ ไปต้านไวรัสในเซลล์ หรือว่าสารพิษที่เข้าไปในเซลล์แล้ว
แล้วนักวิจัยก็พบแอนติบอดีขนาดเล็กจิ๋วลงไปอีกในตัวสัตว์ชนิดหนึ่ง ความหวังจึงมาพร้อมกับโจทย์ที่ยากขึ้นอีกขั้น เป็นไปได้จริงหรือที่เราจะแปลงแอนติบอดีของสัตว์ให้เป็นแอนติบอดีของมนุษย์
อูฐเนี่ยเป็นสัตว์โบราณ ที่ในเลือดของเขาเนี่ย มีแอนติบอดีที่ไม่เหมือนกับเรา มันมีพิเศษอย่างหนึ่งที่ ของเราเนี่ยจะต้องเป็นสายคู่ แต่ของเขาเป็นสายเดี่ยว อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยจะตัวเล็กมาก ครึ่งหนึ่งของของไอ้ที่ของที่เราทำไว้นะคะ
มุมมองในการแก้โจทย์ปัญหาที่กว้างและรอบด้านของอาจารย์ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความชอบในวัยเด็ก
เราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ของเล่นของอาจารย์เนี่ยไม่ได้เป็นตุ๊กตาอย่างที่คนอื่นเขามี เป็นประเภทลูกสัตว์สัตว์เลี้ยง ลูกวัว ลูกหมู อะไรพวกนี้นะคะ ลูกไก่ ลูกเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้อาจารย์ชอบชอบสัตว์มาก เพราะฉะนั้นอาจารย์เลือกเรียนสัตวแพทย์นะคะซึ่งสมัยนั้นผู้หญิงก็ไม่ค่อยเรียนกัน มันช่วยส่งเสริมอย่างมาก เพราะว่างานวิจัยทางด้านการแพทย์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทำการทดลองในสัตว์ทั้งนั้น อาจารย์ได้เปรียบตรงที่จบสัตวแพทย์ อาจารย์สามารถที่จะ ทำงานในสัตว์ทดลองได้อย่างดี
อาจารย์ในวันนั้นคงไม่คิดว่า วันหนึ่งเราจะนำยีนภูมิคุ้มกันของอูฐมาแปลงให้เป็นยีนของมนุษย์ได้สำเร็จ เกิดเป็น Humanized Nanobody ที่แรกและที่เดียวในโลก
เราเลยเรียกว่า นาโนบอดี้ คือมันเล็กระดับนาโนนะคะ อันนี้จะเข้าเซลล์ได้ดี แล้วก็ เขาจะคล่องตัวมาก ฉีดเข้าไปเนี่ยเข้าไปที่นู่นที่นี่ได้ดี
ในที่สุดทีมวิจัยก็สามารถผลิตแอนติบอดีที่ช่วยแก้ปัญหาการดื้อยา มีขนาดเล็กและไม่แปลกปลอมต่อร่างกายของคนเราได้ แต่สำหรับการรักษาโรคติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซี นี่ยังเป็นเพียงแอนติบอดีต้นแบบเท่านั้น
มันต้องเจอกระบวนการที่จะต้อง ผลิตให้ได้ระดับมาตรฐานอุตสาหกรรม นะคะ ที่เราเรียกว่า จี เอ็ม พี นะคะ ผลิตให้ได้บริสุทธิ์ ปริมาณมาก และผ่านการทดสอบ ความปลอดภัยในมนุษย์อย่างน้อย สาม ระยะ ซึ่งไม่ง่ายในการทำการทดลองในมนุษย์
หลายสิบปีในวงการวิจัย อาจารย์ช่วยสะท้อนถึงอุปสรรคของการพัฒนาด้านการสาธารณสุขของประเทศอย่างต่อเนื่อง
เป็นสิ่งที่บ้านเราไม่มีนะ บ้านเราไม่มีโรงงาน จี เอ็ม พี ที่จะผลิตโปรตีนรักษาโรค ในระดับอุตสาหกรรมใหญ่ เราไม่ได้เตรียมไว้เลย มันหยุดอยู่ที่แลบ งั้นคนก็จะบอกว่าวิจัยแล้วขึ้นหิ้ง คือมันไม่สามารถข้ามไปสู่อุตสาหกรรมได้ นักวิจัยไทยไม่ได้ด้อยกว่านักวิจัยประเทศอื่น แต่ว่า facility คือหรือสิ่งสนับสนุนในงานวิจัยเนี่ย เราเสียเปรียบมาก
อาจารย์กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับโรงงานผลิตในต่างประเทศ เพื่อผลักดันการผลิตแอนติบอดีออกมาให้ได้ เป้าหมายของอาจารย์คือการได้เห็นคนไทยเข้าถึงยารักษาโรคได้อย่างแท้จริง
ถ้าเรามีโรงงานที่ดีเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ย เราจะมี สิ่งที่เราสามารถผลิตใช้ได้เองในประเทศ ผลิตขายได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ย รัฐบาลมองไม่เห็น คือ สิ่งนี้น่าจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศ ในกรณีที่ฝนแล้งปลูกข้าวไม่ได้ อุตสาหกรรมใหม่น่าจะเป็นอุตสาหกรรมทางการแพทย์ ซึ่งเรามีของ ที่รอการต่อยอดออกไปเยอะมาก อาจารย์อยากเห็นประเทศเราเป็นประเทศผู้ผลิต ให้คนอื่นแหงนมองบ้าง ไม่ใช่เราแหงนมองเขาอย่างเดียว
อย่างน้อยวันนี้ อาจารย์วันเพ็ญก็ได้เริ่มถ่ายทอด ดี เอ็น เอ สู่ทายาทนักวิจัยแล้วอย่างต่อเนื่อง
คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีมากที่ที่ได้รับโอกาสที่ได้เข้ามาเรียนกับอาจารย์นะครับ แล้วก็มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะ คือจริงๆเราอยากจะเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของอาจารย์ หรือไม่ก็เราอยากจะแบบดีให้ได้สักครึ่งหนึ่งของอาจารย์ เพื่อที่จะได้ไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆต่อรุ่นอื่นๆต่ออะไรเงี้ยครับ
งานวิจัยที่หลายคนส่ายหน้าและหันหลังให้ กลับมีเสน่ห์ดึงดูดพวกเขาให้อยากทำวิจัยไปตลอดชีวิต
เหมือน เลือดเราไปเต็มไปด้วยคำว่านักวิจัยแล้วอะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะออกไปสู่แนวทางอื่นแล้ว เราจะทำงานวิจัยตรงนี้เพราะเรารักในความ ในความเป็นนักวิจัยไปแล้วอะครับ
ทำไมอาจารย์ถึงต้องมา ทำงานแต่เช้ากับเย็นกับค่ำบางทีเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดก็มาทำเนี่ยนะคะมันเป็นความ ชอบมากๆนะคะแล้วเราเข้าใจว่า มันคืออะไรอะนะคะ งานที่ทำเนี่ยเป็นงานที่ชอบค่ะเพราะฉะนั้นมันจะไม่รู้สึกเหนื่อยอะความสุขมันอยู่ที่ สิ่งที่เราค้นพบ สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ ได้ ได้ทำอะ อันนั้นอาจารย์ไม่ไม่ไม่ต้องไปดูหนังนะมันสนุกกว่าหนังอีกนะ ไอ้ไอ้งานวิจัยนะคะมันจะตื่นเต้นเพราะว่าได้เห็นสิ่งใหม่ทุกวันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับไวรัสหรืออะไรก็ตาม สิ่งใหม่ที่เหล่านักวิจัยค้นพบในทุกวันนั้น ก็คือกุญแจที่ปลดล็อกผู้คนจากโลกใบเก่า สู่ประวัติศาสตร์บทใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า
อาจารย์อยากเห็นนักวิทยาศาสตร์ไทยเป็นนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสักคนก่อนอาจารย์เสียชีวิตใครก็ได้คงดีมาก ใครก็ได้
เพราะนักวิทยาศาสตร์ยังมีความฝัน มนุษยชาติจึงยังมีความหวัง นี่เป็นเพียงหนึ่งในงานวิจัยจากนับหมื่นชิ้นของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว ยังมีงานวิจัยที่พร้อมเปลี่ยนแปลงสังคม รอคอยคุณให้เข้าไปพิสูจน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ติดตามย้อนหลังที่ ทีวี ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช